สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้กับแม่มดข้าวปุ้นคนสวยคนน่ารักมากับก๊อกก๊อกก๊อกข้อความใครการส่งถึงคุณ มา ไม่รอช้าเพราะเพื่อนๆรู้อยู่แล้ว นะคะ สาธุสาธุสาธุขอผู้มีบุญสัมพันธ์กับแม่มดข้าวปุ้นและเพื่อนๆที่เข้ามาดูก๊อกก๊อกก๊อกคลิปนี้นะคะ ด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าเชติกาที่มีและบุญบารมีของเพื่อนๆและบุญบารมีของเขาคนนั้นที่ส่งข้อความหาคุณคนนี้นะคะขอเช็คความสัมพันธ์ของคุณสองคนหน่อยถ้าความสัมพันธ์ ใจเย็นแม่มด ใจเย็นค่อยๆพูดนะเพื่อนไม่หนีไปไหนโอเค ถ้าความสัมพันธ์มันใช่จริตมันได้นั่นแปลว่าเป็นข้อความของเขาถึงคุณแต่ถ้าความสัมพันธ์มันไม่ใช่จริตมันไม่ได้เพื่อนๆไม่ต้องบังคับให้มันใช่นะเพื่อน นะก็คิดซะว่าแม่มดข้าวปุ้นเล่านิทานน่ารักอะให้เพื่อนๆฟังแล้วกันนะคะ โอเค ความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นยังไงครับเพื่อน รักกันดีไหม เป็นไงบ้าง ยังไงล่ะ เอ้ย ความสัมพันธ์ใดๆเลยในเวลานี้ ของคุณและเขา ต่างคนต่างมีอีโก้อะ ทำไมเขาเพิ่งจะต้องเจอแต่คนที่แบบ มีอีโก้ ยังไง มีอีโก้แล้วไง ทำเหมือนไม่สนใจอะความสัมพันธ์แบบไม่สนใจไม่ใส่ใจแต่อะไรแต่ส่อง คุณส่องเขาเขาส่องคุณส่องส่องกันทำเป็นไม่สนใจทำเป็นไม่ได้ชอบพอกันไม่ได้รู้สึกอะไรนะแก เอ้ย ทำเหมือนไม่ได้รู้สึกอะไรต่อกันแต่ความรู้สึกคือ มาก ชอบมาก รักมากมีความรู้สึกดีๆอยากพบอยากเจออยากเจอหน้าอยากเอาไม้เคาะหัวสักทีว่าแบบ นะ แต่ใดๆนิ่ง นี่ก็ถือเหรียญนิ่งเลยอันนี้ก็ถือเหรียญนิ่งนิ่งอ๋อ เป็นความรักที่ต่างคนต่างมีความรู้สึกที่มั่นคงให้กันและกัน มั่นคงอยู่ในใจเนี่ย มั่นคงอยู่แค่ความรู้สึก <laughs> แล้วยังไงจะได้กันไหม ความรู้สึกอะมั่นคงแต่การกระทำอะ ไม่ทำอะไรเลยฮัลโหล อ๋อ นะความรู้สึกอะมั่นคง ต่างฝ่ายต่างรู้สึกดีต่อกันคุณก็รู้สึกได้ว่าเขาก็รู้สึกดีกับคุณ เขาก็สัมผัสได้ว่าคุณก็รู้สึกดีกับเขาแต่ว่า <laughs> มีอีโก้ใส่กัน ไม่ คุณก็เลือกที่จะนิ่ง เขาก็อ๋อ อมขี้ฟันกันอยู่อย่างเงี้ย แล้วเมื่อไหร่ความสัมพันธ์มันจะพัฒนา ถามว่ารักไหมรักรัก ต่างคนต่างรัก ต่างคนต่างแบบคิดถึงกัน อยากเจอกัน อยากพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ เร่งๆก่อน ยังไม่พร้อม เมื่อไหร่พร้อมบอกแม่มดด้วยนะคะ เมื่อไหร่เพื่อนๆพร้อมนะ เพื่อนๆบอกแม่มดด้วยนะว่าเพื่อนพร้อมแล้วที่จะมีความสัมพันธ์ อยากจะพัฒนา อยากจะทักเขาไปก่อน เพื่อนๆจะเอาแต่แบบ ส่องเขา คิดถึงเขา แล้วเพื่อนไม่ทำอะไรเลย แล้วมันจะได้กันไหมอ่ะ แล้วเขาก็อะไร อะไร เป็นอะไรกันก่อนตอนเนี้ย ได้แต่คิดถึง ได้แต่ส่องกันอยู่นั่นแหละ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่พัฒนาอะไรเลย เล่นเกมอะไร เล่นเกมประสาทแบบ ใครเริ่มก่อนแพ้อะไรเงี้ย <laughs> นะ หรอ แต่เขาปุ้นมองว่า ใครเริ่มก่อนเนี่ย มันไม่มีใครแพ้หรือใครชนะในความสัมพันธ์นะเพื่อน นะคะ จงใช้ชีวิตอย่าหลงเหลือ สิ่งที่ทำให้รู้สึกค้างคาหรือเสียดายทีหลัง เพราะเราไม่รู้ อายุไขของมนุษย์มันสั้นเพื่อน ถ้าเราทำแล้วเรามีความสุข ถ้าทำแล้วมันไม่ได้เดือดร้อนใคร เพื่อนทำไปเลยค่ะ ถ้าเพื่อนรักเขาเพื่อนก็บอกเขาว่ารัก แต่ถ้าเขาจะตอบกลับมาแบบไหน มันก็เรื่องของเขา เขารู้สึกยังไงกับเพื่อนอ่ะ มันเป็นความรู้สึก มันเป็นเรื่องของเขา แต่คุณรู้สึกยังไงกับเขาอ่ะ มันเป็นเรื่องของคุณอะ จบไหม คนอื่นจะคิดยังไงกับเรา มันเป็นเรื่องของเขา มันเป็นเรื่องของความคิดของเขา มันเป็นเรื่องของเขา แต่ตัวเราเราต้องมาจัดการบริหารความรู้สึกของตัวเราเองว่าเราอะรู้สึกยังไง คิดยังไง ต้องการอะไร มันเรื่องของเราแล้วทีนี้ อะ อย่าเอาความสุข ความฝัน ความหวัง ความต้องการทุกสิ่งอย่าง ไปทิ้งที่สุสาน อย่าเสียดายที่ไม่ได้ทำ เสียดายจังที่วันนั้นฉันน่าจะสารภาพบอกรักเธอไป ต่อให้ถูกปฏิเสธกลับมาแล้วยังไง คุณจะได้รู้ว่าต้องเริ่มต้นใหม่ จะต้อง move on จะต้องแบบไม่ต้องรอคอย นะเพื่อน อ่ะ ข้อความของเขาถึงเพื่อนแล้วกันค่ะ ของอีตาเนี้ย เนี่ยคนเนี้ยที่แบบ <laughs> ส่องเก่งเนี่ย ที่มีต่อคุณ เอาข้างล่างมา ลำใหญ่ <laughs> ส่องกันอยู่นั่นแหละ อะไร แล้วเมื่อไหร่จะพัฒนา 1 2 3 เจ็บ เจ็บมาก เสียใจ ขอโทษ ขอโทษที่เราดึงให้เธอเข้ามาตกอยู่ในสถานการณ์รักสามเศร้าเราสามคน หรือขอโทษที่เราทำให้เธอเสียใจนะ เราก็เจ็บ เธอก็เจ็บ ตอนนี้มันเจ็บทั้งคู่อะ เราอาจจะเคยพูดจาไม่ดีใส่เธอนะ แต่มันเป็นนิสัยของเราอะ เราเป็นคนปากไม่ดีอะ แล้วเราอยากจะบอกว่า ไม่ว่าเราจะเคยผ่านอะไรมาด้วยกันก็ตาม เราไม่เคยลืม ไม่เคยลืมเธอได้เลย ไม่เคยเอาเธอออกจากความรู้สึกได้ จำทุกอย่าง ที่ผ่านมาด้วยกัน จำทุกคำพูดที่เราพูดกับเธอ จำทุกคำพูดทุกการกระทำ กิริยาท่าทางของเธอ อยู่ในสมอง อยู่ใน memory ของความรู้สึกเราหมดแล้ว เพราะเธอเป็นคนน่ารัก จิตใจดี อ่อนโยน อ่อนหวาน เป็นคนดีมากๆ เป็นคนดี ที่เราอะ มีความรู้สึกดีๆที่จะยื่นให้ มีความรู้สึกดีๆที่มั่นคงรออยู่ตรงนี้ แต่มันติด ที่เราไม่กล้าที่จะ ทำอะไรเลยในเวลาเนี้ย เรารู้ว่าเธอก็เหนื่อย เราก็เหนื่อย มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันแบกกันอยู่ตลอดเวลา มันเหนื่อยกันทั้งคู่อ่ะ เหนื่อยแต่ก็ไม่ยอมปล่อย อีนี้ เอาจริงๆแล้วก็ ดูเธอมาสักพัก สักพักใหญ่ๆ คอยมองเธออยู่ตลอดเวลานั่นแหละ สายตาของเรายังไม่เคยละสายตาไปจากเธอเลยนะ เรายังคงมองเธออยู่ตลอดเวลา เธออาจจะคิดว่าเราอ่ะ เป็นคนที่ดูเพียบพร้อมไปซะทุกอย่างใช่ไหม รูปร่างหน้าตา <laughs> แล้วก็มีคนหลายคนเข้ามา เราอาจจะเป็นคนมีเสน่ห์ เรารู้ ว่าเธอก็มองว่าเราแม่งเจ้าชู้ มีเสน่ห์ มีเงินนี่ รวยนี่ ฐานะดีนี่ แต่สิ่งที่เธอคิดอะ มันเป็นแค่ภาพลักษณ์ของเราเว้ย เพราะจริงๆแล้วอ่ะชีวิตเราปัญหาโคตรเยอะเลยอ่ะ ปัญหาโคตรจะเยอะเลย เหนื่อยมาก ทุกวันเนี้ย ไม่ว่าจะผู้คนการงานความสัมพันธ์หรือว่าอะไรก็ตามในชีวิตอะอีลุงตุงนางไปหมดอะ ใบสุดท้ายวันนี้อ๋ออยากจะบ่นให้คุณฟัง เรา คิดถึงนะ แต่เราไม่กล้า เราไม่กล้าที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเธอในเวลาเนี้ย แต่อยากจะบอกว่า เราก็จะ ไม่ยอมปล่อย เราจะไม่ปล่อยมือ เราจะไม่ปล่อยเธอออกจากความรู้สึก ไม่ปล่อยเธอไปไหน รอให้เรารวบรวมความกล้าของเราก่อนนะ <laughs> โอเคเพื่อนๆ ความรู้สึก คำพูดที่เขาอยากจะพูดกับเพื่อนๆประมาณนี้แล้วกันนะคะเพื่อนๆ เป็นความรู้สึกของคนขี้อาย คนที่ไม่กล้า ก็ปล่อยให้เขาอยู่ในมุมของเขาแล้วกัน นะคะ นะเพื่อนนะ สู้ๆค่ะเพื่อนๆ เอาใจช่วยนะ เขาไม่กล้าเราก็กล้าเพื่อน เขาไม่เริ่มเราก็เริ่ม ไปเลยค่ะ ลุย <laughs> นะ สำหรับวันนี้แม่มดข้าวปุ้นมาส่งพลังงานก๊อกก๊อกก๊อกแค่นี้แล้วกันนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขไม่มากก็น้อย บ๊ายบายค่ะ